ไม่เอาหรอกเขาจะเอาไปเลี้ยงให้
มีตังได้บ้านแล้วนะคะตอนนี้
แล้วมันรกบ้านด้วย
น้องเขามาน้องคนนี้เขามารับมีตังไปอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ก็เขามีสถานที่มีอะไรเขาก็รัก
สวัสดีค่ะ
แม่พูดจะร้องไห้
ปกติก็จะเลี้ยงเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
เขาเสียเสียแล้ว
โอ้ตอนตอนตอนมันตัวเล็กๆอ่ะคนเขา มา
มันน่ารักมากตอนเล็กๆมันน่ารักมากเลยอ่ะ
ไอ้นั่นมากเลย อืม
ตอนที่มาใหม่ๆอ่ะ
กุญแจรถอยู่นี่เหรอกุญแจรถ
มาใหม่ๆน่ารักมากเลยอ่ะ
เอาไป อาบน้ำอะไรมันก็สะอาดมันก็น่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปวันอาทิตย์นะคะ จะเอาไปวันอาทิตย์
มันอ้อนขี้อ้อนด้วย
ซัก ซักไปดูเขาเทน้ำมันที่เขาเป็นผู้หญิงเทไม่ได้
เดี๋ยววันอาทิตย์นะคะแม่อ้อมจะเอาไปอาบน้ำแล้วก็ให้กินยากำจัดเห็บหมัดก่อนก่อนที่จะเอาน้องไปอยู่ที่นู่นแล้วก็แม่อ้อมจะอัปเดตรูปภาพหรือคลิปให้ทุกๆท่านได้ดูอีกทีนึงนะคะ ไม่ต้องห่วงตังค์นะคะ
มันก็
อยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าประตูบ้านเขาเปิดตลอดเวลาไง
ล็อกคอมันอย่างเงี้ย
กลางวันมัดเอาไว้ตลอด
พอคนเดินเข้าเดินออกบ่อย
มารับตังไปนะคะ นี่ค่ะคือเจ้าของที่จะมารับตังไปค่ะรถคันนี้